ผมธนกิจขจรโกวิทนะครับหรือพีเป็นเจ้าของร้าน PK Pro Class นะครับซึ่งเป็น 3M Crystalline Exclusive Shop นะครับอยู่บริเวณถนนเลียบด่วนรามอินทรานะครับเยื้องๆกับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยก็คลุกคลีอยู่กับธุรกิจฟิล์มกรองแสงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะว่าทางคุณพ่อเองเนี่ยก็เปิดร้านประดับยนต์ติดฟิล์มกรองแสงนะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดมาตั้งแต่ปี 2550นั่นแหละครับโดยผมเองเนี่ยพอเรียนจบแล้วก็ทำงานประจำสักพักแล้วก็เริ่มอยากมีความคิดทำอะไรเป็นของตัวเองก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อนะครับทางคุณพ่อก็เลยให้คำแนะนำว่าเออลองมาทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์ไหม นะครับจะได้ส่งเสริมธุรกิจที่บ้าน ผมก็เลยคิดถึงธุรกิจฟิล์มกรองแสงขึ้นมาลองขับรถหาจนมาเจอที่เนี่ยครับที่เลียบด่วนรามอินทราเนี่ยหน้าร้านกว้างขวางนะครับรองรับรถได้มากกว่า10คันสะดวกสบายมี community mall อยู่หลายๆจุดมีหมู่บ้านใหญ่ๆอยู่ล้อมรอบเยอะนะครับซึ่งตรงกับ customer target ของผม นะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ยการที่ผมจะมาเลือกตรงนี้ผมก็คำนึงตั้งแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็ต้องการบริการที่ได้มาตรฐานนะครับและรวดเร็วพร้อมสินค้าที่มีคุณภาพนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคำนึงถึงมาตลอดนะครับตั้งแต่เปิดร้านมาจริงๆผมมองว่าธุรกิจรถยนต์เนี่ยเป็นวงการที่มันไม่หยุดนิ่งนะครับมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นเสมอซึ่งจริงๆตอนนี้รถไฟฟ้าก็เป็น เทรนด์ที่ร้อนแรงมากๆนะครับซึ่งทางเราเองเนี่ยร้าน PK Pro Class เนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากโชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆแห่งให้ มีการเข้าไปบริการการติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมดในตัวรถดังนั้นเวลาเราเข้าไปติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอย่างเช่นการที่เราต้องระวังไม่ให้ละอองน้ำเข้าไปโดนที่ตัวกล่องควบคุมของรถยนต์หรือแม้กระทั่งการที่เราต้องเลือกใช้ฟิล์มที่ไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลต่างๆรวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆในตัวรถยนต์ครับทางร้านเราก็เลยเลือกฟิล์ม 3M นะครับเพราะว่าฟิล์ม 3M เองเนี่ย ไม่มีไอโลหะผสมอยู่นะครับซึ่งจะไม่ทำให้เกิดการบล็อกสัญญาณรวมถึงตัวฟิล์ม 3M เองเนี่ยก็เป็นมิตรต่อกับสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าเองนะครับหรือที่เรียกกันว่า 3M EV Friendly นะครับมอบทัศนวิสัยที่ดีให้กับการขับขี่รวมถึงป้องกันความร้อนได้อย่างดีครับ สาเหตุที่ผมเลือกแล้วก็ไว้ใจแบรนด์ 3M นะครับเพราะว่าแบรนด์ 3M เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทั่วโลกยอมรับแล้วก็มีมานานกว่า 60 ปีรวมถึงแบรนด์ 3M เองเนี่ยก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าธุรกิจอื่นๆหรือธุรกิจยานยนต์ทำให้ผมเลือกใช้แบรนด์ 3M เนี่ยกับทุกผลิตภัณฑ์ในร้านของผมเลยครับเราพูดถึงตัวฟิล์มนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือตัวฟิล์ม 3M Crystalline นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของแบรนด์ 3M นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่เขาคิดค้นแล้วก็สร้างขึ้นมาเองมีสิทธิบัตรจดขึ้นมาไม่มีแบรนด์ไหนสามารถลอกเลียนแบบและทำได้แต่ 3M ทำได้นะครับซึ่งนั่นก็คือเทคโนโลยีการผลิตแบบ Multi Layer Optical Film นะครับ เป็นการนำฟิล์มที่ผลิตด้วยแผ่นโพลีเอสเตอร์ที่บางมากมาซ้อนทับกันมากกว่า 200 ชั้นแต่มีความบางมากกว่ากระดาษ Post-it Note เนื้อฟิล์มใสเคลียร์ชัด ดีต่อทัศนวิสัยในการขับขี่ ไม่ผสมไอโลหะใดๆทั้งสิ้น แต่สามารถกันความร้อนได้ดี ป้องกันรังสี IR ได้สูงถึง 97% และยังปกป้องผิวของท่านจากรังสี UV ได้ถึง 99% ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ ในประเทศไทยจึงจำเป็นอย่างมากที่จะต้องติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์ที่ดี ที่ร้านของเรานะครับก็มีจุดเด่นในการที่เราเลือกใช้สินค้าจาก 3M ที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับสากล ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกให้กับลูกค้า โดยเราจะดูแลและให้บริการรถยนต์ของลูกค้าโดยใช้ผลิตภัณฑ์จาก 3M ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแชมพูล้างรถ น้ำยาดูแลผิวรถยนต์ ฟิล์มกรองแสง ceramic coating หรือแม้กระทั่ง paint protection film นะครับ PK Pro Class นะครับก็เป็นร้าน 3M Crystalline Exclusive Shop นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในร้านที่ได้รับรองจาก 3M ประเทศไทย ลูกค้าทุกท่านนะครับก็สามารถเชื่อมั่นในคุณภาพ และการบริการของทางเราได้อย่างแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจสามารถเข้ามารับบริการได้ทั้ง 2 สาขาไม่ว่าจะเป็นที่นี่ที่ถนนเลียบด่วนรามอินทราเยื้องๆกับเซ็นทรัลวิวหรือสาขาที่ 2 ที่ฝั่งธนที่ถนนพุทธมณฑลสาย2โดยท่านสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือจองคิวได้ที่เบอร์ 02 077 8953 นะครับหรือจะทักไลน์ทัก inbox เพจเข้ามาในเพจ PK Pro Class ได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้บริการอย่างเต็มที่ทุกท่านครับ